วันนี้จะมาบอกวิธีการปลูกผักกาดขาวเบาในกระถางฤดูร้อนนะคะ ผักกาดขาวเบาที่เห็นนี้จะเป็นผักกาดขาวเบาฤดูหนาว ซึ่งได้ทำคลิปไว้แล้วก็เก็บกินไปหมดแล้วค่ะ แล้วก็จะปลูกผักกาดขาวเบาชดเชย ซึ่งเป็นการปลูกในฤดูร้อนไม่เหมือนปลูกในฤดูหนาวนะคะ ผักกาดขาวเบาเป็นผักที่ชอบฤดูหนาว แต่ก็ปลูกในฤดูร้อนได้ค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็ผสมดินค่ะ ดินร่วนหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็กาบมะพร้าวนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ เป็นเมล็ดผักกาดขาวปลีพันธุ์เบาค่ะซึ่งเมล็ดก็หมดอายุนานแล้ว แต่ว่าแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็ยังใช้ได้อยู่ โรยเมล็ดลงไปค่ะ โรยให้ทั่วกระถาง เมล็ดที่โรยลงไปในกระถางก็ไม่เกินสามสิบเมล็ดนะคะ ใช้ดินที่ผสมไว้โรยทับบางๆ ไม่เกินครึ่งเซนติเมตรนะคะ ถ้าโรยทับหนาเมล็ดผักกาดขาวจะไม่งอกค่ะ น้องน้ำหวานนะคะ ทำอะไรก็อยากช่วยไปหมดทุกอย่างเนี่ยนอนเฝ้า รดน้ำทุกวันค่ะ วันละหนึ่งครั้งหรือรดเช้าเย็นก็ได้ แล้วนำกระถางไปวางไว้ในร่มที่มีแสงสว่างส่องถึงรอให้เมล็ดงอกค่ะ ผ่านไปสามวันนะคะ เมล็ดผักกาดขาวก็เริ่มงอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ปุ่มเล็กๆสีเขียวนั่นน่ะกำลังงอกขึ้นมา ต้นขนาดนี้ก็ยังคงวางกระถางไว้ในร่มที่มีแสงสว่างส่องถึงก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ต้นประมาณหนึ่งนิ้วค่อยนำออกตากแดดจัดค่ะ
ผักกาดขาวเบางอกแล้วค่ะ ยี่สิบ เมล็ดนะคะ ก็เพาะไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมล็ด
ต้นกล้าขนาดนี้ก็ให้ตากแดดตลอดทั้งวันได้แล้วนะคะ ต้นกล้าของ ผักกาดขาวเบานะคะ โคนต้นจะล้มก็ได้ใช้ดินในกระถาง ถมโคนต้นไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วคราวนี้โคนต้นก็เริ่มสูงอีกแล้วนี่เห็นไหมคะ จะให้ เอฟ ซี ดูเนี่ย เห็นไหมคะ เริ่มสูง แล้วต้นนี้โคนต้นก็สูงแล้วก็ล้มเนี่ยกำลังจะล้มล้มแล้วด้วยเนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราต้อง ใช้ดินในกระถางถมโคนต้นไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผักกาดขาวเฉาตายค่ะ ตอนนี้ยังไม่ย้ายต้นกล้านะคะ แม้ว่าจะมีใบแท้งอกขึ้นมาแล้วสองใบ นี่เห็นไหมคะ ใบแท้ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูนี่ ใบแท้ใบที่หนึ่ง ใบแท้ใบที่สอง อันนี้ใบเลี้ยงใบที่หนึ่ง ใบเลี้ยงใบที่สอง เป็นสี่ใบ ก็จะคิดว่าจะปลูกแบบยังไม่ย้ายต้นกล้า จะปลูกไปเรื่อยๆ ต้นกล้าต้นไหนที่เบียดกัน แล้วโตขึ้นเราก็จะตัดกิน แล้วก็จะให้เหลือประมาณสี่ต้นนะคะ ในกระถางแปดนิ้วนี้ จะถมจะใช้ดินในกระถางถมโคนต้นเป็นครั้งที่สองนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการปลูกผักกาดขาวฤดูร้อน ผักกาดขาวเป็นผักที่ปลูกในฤดูหนาวนะคะ แต่ว่า ตอนนี้ก็ปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้ว ซึ่งก็กำลังจะเข้าฤดูร้อน อากาศก็ร้อนทุกวันนะคะ อากาศร้อนได้สองอาทิตย์แล้ว จะเป็นเทคนิคเป็นวิธีการปลูกผักกาดขาวเบาฤดูร้อนนะคะ ปลูกได้แต่ว่า เราต้องมีเทคนิคในการปลูก ขั้นแรกนะคะ เราก็จะถมโคนต้นไปก่อน แล้วให้เขาโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น แล้วเราก็ ตัดกินให้เหลือประมาณ สี่ถึงห้า ต้นไว้ในกระถางแล้วค่อยเด็ดใบกินค่ะ เดี๋ยวจะถมโคนต้นผักกาดขาวให้ดูนะคะ
สาเหตุที่ไม่ย้ายต้นกล้าในการปลูกผักกาดขาวเบาในช่วงฤดูร้อน เพราะว่าโอกาสต้นกล้าเฉาตายจะสูงมาก ดังนั้นจึงปลูกแบบไม่ย้ายต้นกล้าค่ะ
การถมโคนต้นต้องใช้ดินเก่าในกระถางนะคะ นี่ดินเก่าบริเวณนี้ ถมไป เพื่อให้ผักกาดขาวไม่ต้องปรับตัวกับดินใหม่นะคะ เนี่ย เราก็ถม นะคะ นี่ ตัวนี้ ก็เอาดินตรงนี้มาถมค่ะ เนี่ยเราก็ทำค่อยๆทำไปทุกครั้งที่เราสังเกตเห็นว่าโคนต้นของผักกาดขาวจะเริ่มล้มนะคะ เนี่ย ทำแบบนี้เรายังไม่ต้องย้ายต้นกล้า เพราะฤดูร้อนเนี่ยถ้าเราย้ายต้นกล้าเนี่ยโอกาสรอดจะยากค่ะ เพราะว่า อย่าง โคราชจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยอากาศร้อนนะคะ อากาศไม่ได้เย็นเหมือนภาคเหนือเหมือนอยู่บนดอยค่ะ อยู่บนดอยเนี่ยเขาปลูกได้นะคะ เพราะว่าอากาศเขาเย็น ช่วงเย็นช่วงกลางคืนเนี่ยอากาศเขาจะเย็นแล้ว เพราะเขาอยู่บนดอยบนเขา แต่บ้านเรามีแต่ป่าคอนกรีตนะคะ เนี่ย ก็จะใช้ถมวิธีนี้ พอถมเสร็จปุ๊บนะคะ ตรงนี้เราก็เอาดินใหม่ลงเลยค่ะ นี่ ดินใหม่ นี่ ดินใหม่ลง เห็นไหมคะ แล้วเราก็รดน้ำ เขาก็จะค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนผสมของดินใหม่ก็จะมีดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็จะมีแกลบดำอยู่ครึ่งส่วนนะคะ ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ ไว้เติมดินในกระถางนะคะ ดินนี้รับรองยุบลงเรื่อยๆ เพราะว่า เราใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเขาก็จะยุบลงอยู่แล้วนะคะ แล้วกระถางก็ต้องระบายน้ำได้ดีค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะคะ คือจะอัปเดตการเจริญเติบโตของผักกาดขาวเบาให้ดูเรื่อยๆ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะเพาะอีกสักสองกระถางนะคะ สองถึงสามกระถางให้มีได้เก็บกินตลอด จะได้ไม่ต้องซื้อค่ะ ผ่านไปประมาณ ห้าหก วันนะคะ ผักกาดขาวเบาโตขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วก็สวยด้วยเห็นไหมคะเนี่ยวันนี้ตากแดดทั้งวันเลย เฉพาะ <coughs> เมล็ดผักกาดขาวเพิ่มอีก สองกระถางนะคะ จะเพาะหรือจะปลูกแบบไม่ย้ายต้นกล้าให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ใช้ใบไม้สดใบไม้แห้งรองก้นกระถางก่อนนะคะ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำนี่ใช้ใบไม้รองก้นลงไป อันนี้ใบไม้นี้แห้งแล้วนะคะ ผสมใบไม้สดหน่อยนึง เพื่อเป็นการระบายน้ำและเพื่อเป็น และเพื่อป้องกันดินไหลออกค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไป ดินที่ใช้ปลูกใช้เพาะเมล็ดนะคะ ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ แล้วแต่มีค่ะ ใส่ดินให้ไปให้เหลือ อันนี้กิ่งไม้ ให้เหลือขอบกระถางไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ นี่อันนี้ อ่ะให้เหลือขอบกระถางไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วคราวนี้ก็ทำเป็นหลุมตรงกลาง ทำเป็นหลุมตรงกลาง แล้วก็จะใส่ดินที่ละเอียด อันนี้ดินที่ร่อนแล้วนะคะ ร่อนใส่ขุยมะพร้าวแล้วเอาไว้ตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ เพื่อต้องการให้ดินละเอียดแล้วถ้า เมล็ดผักกาดขาวงอกนะคะ ให้เขา รากเขาเดินได้ดีค่ะ นี่ แล้วก็ทำเป็นหลุมตรงนี้เลย สามหลุมก็พอนะคะ นี่สามหลุม ก็จะใส่หลุมละสามเมล็ดค่ะ พอครั้งที่สองนี้กระถางจะเล็กกว่ากระถางแรกนะคะ สองกระถางนี้ก็กว้างแค่หกนิ้วค่ะ
แล้วก็เอาดินที่ละเอียดนี่ถมอีกทีหนึ่ง ถมนิดๆนะคะ ประมาณครึ่งเซนติเมตร นี่ แบบนี้ก็ได้แล้ว นี่ เขาก็จะงอกในดินที่ละเอียดนะคะ ตรงกลาง จะได้ไม่เปลืองดิน จะได้ไม่ร่อนยากค่ะ นี่ ร่อนนิดๆหน่อยๆพอประหยัด เวลาในการทำงานนะคะ รดน้ำ รดน้ำทุกวันนะคะ วันละหนึ่งถึงสองครั้งก็ได้แล้วแต่ แต่ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูร้อน รดเช้ารดเย็นก็ดี ตอนต้นผักกาดขาวเล็กๆอยู่ แล้วก็ไปวางไว้ในร่มนะคะ รอให้เขางอก นี่ เดี๋ยวจะปลูกอีกหนึ่งกระถางนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ปลูกครบสองกระถางแล้วนะคะ กระถางนี้จะมีเก้าเมล็ด สามหลุม กระถางนี้จะมี แปดเมล็ดนะคะ หลุมละสามเมล็ดสองหลุม แล้วก็สองเมล็ดหนึ่งหลุม แล้วก็จะไปวางไว้ในร่มก่อนนะคะ รอให้ผักกาดขาวงอก จะปลูกแบบไม่ย้ายต้นกล้าค่ะ ผักกาดขาวกระถางแรกนะคะ เนี่ยก็โตขึ้นเยอะแล้วเห็นไหมคะ สำหรับสองกระถางนี้เพาะใหม่ค่ะ เพาะ สามหลุมนะคะ หลุมละสองถึงสามเมล็ด อันนี้เกิดแค่หลุมเดียวสองเมล็ดนะคะ อันนี้เกิด สามหลุม นะคะ หลุมนี้หนึ่งเมล็ด หลุมนี้หนึ่งเมล็ด แล้วหลุมนี้เกิดสามเมล็ดค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเมล็ดผักกาดขาวเบานั้นซื้อมาตั้งนานนานแล้วค่ะ ซื้อมาได้หลายปีแล้ว แล้วคราวนี้ก็จะปลูกทีละนิดแบบนี้ เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ ปลูกลงกระถาง ก็ ซื้อมาได้สี่ห้าปีแล้วล่ะค่ะ งอกแค่นี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ โคนต้นเริ่มโยกเยกแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเริ่มสูง
โคนต้นเริ่มสูงแล้ว อันนี้โคนต้นก็ล้ม จะเอาดินข้างๆนะคะ ถมโคนต้น เนี่ยถมโคนต้นแล้วให้เขาโตมันก็จะเหมือนตัวนี้นะคะ เหมือนกระถางแรก ก็จะปลูกเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ได้สามกระถางแล้ว ปลูกผักกาดขาวฤดูร้อนจะไม่ย้ายต้นกล้านะคะ ถ้าย้ายต้นกล้านี้ด้วยความบอบบางเป็นผักกาดขาวนะคะ เป็นผักที่ชอบฤดูหนาว ถ้าเรามาปลูกในฤดูร้อนหรือฤดูฝนเนี่ย ถ้าเราย้ายต้นกล้าเนี่ย ก็จะไม่รอดค่ะ จะเฉาตายนะคะ ก็จะปลูกแบบลงกระถางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาดินถมโคนต้นไม่ให้เขายืดนะคะ การย้ายกระถางเนี่ยก็จะดีถ้าในฤดูหนาวนะคะ จะทำให้รากเดินแล้วทำให้ผักกาดขาวโตเร็วค่ะ อ่า ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ กระถางนี้ กระถางนี้กระถางแปดนิ้วค่ะ กระถางนี้กระถางหกนิ้วนี่ก็กระถางหกนิ้วนะคะ ปลูกกระถางเล็กบ้าง กระถางใหญ่บ้างนะคะ เดี๋ยวจะเอาดินถมโคนต้นให้ดูนะคะ จะใช้ดินถมโคนต้นให้ดูนะคะ เนี่ยเราก็ใช้ดินเก่านะคะ ใช้ดินเก่าถมขึ้นมาค่ะ นี่ เพื่อไม่ให้โคนต้นล้มนะคะ นี่นะคะ ใช้ดินเก่าควักขึ้นมาเลย นี่ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เนี่ย โดยเฉพาะต้นนี้โคนต้นล้มนะคะ นี่ก็ใช้ดินในกระถางถมไป ให้โคนต้นเขาตั้งตรงค่ะ นี่นะคะ เวลาเรารดน้ำแต่ละครั้งเนี่ย เราก็เฝ้าสังเกตนะคะ เฝ้าสังเกตว่าโคนต้นน่ะ จะล้มไหม จะยืดไหมนะคะ ต้นกล้าขนาดนี้นะคะ ตากแดดตลอดทั้งวันได้แล้วค่ะ พอเราถมแล้วนะคะ ก็ใช้ดินใหม่ ดินใหม่ก็สูตรผสมตัวเดิมนะคะ นี่ใช้ดินใหม่วางข้างๆกระถางเลยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ผักกาดขาวก็จะไม่ต้องปรับตัวเยอะกับดินใหม่นะคะ ดินใหม่ก็มาอยู่ใกล้เขาแล้ว อ้าว ไอ้ไม่ใช่ดินเก่านะคะ ก็เอามาถมโคนต้นแล้วก็เอาดินใหม่ใส่ข้างขอบกระถางไป เนี่ย ก็จะทำให้ผักกาดขาวของเราอยู่รอดค่ะ พอใส่เติมดินไปเสร็จปุ๊บเรารดน้ำนะคะ วิธีรดน้ำต้นกล้าผักตอนเล็กๆอยู่เนี่ยเราต้องระวังนะคะ อย่าใช้บัวใหญ่รด ใช้บัวเล็กๆรดหรือว่าใช้กระบอกฉีดก็ได้ หรือว่าใช้ ขวดน้ำขวดเล็กๆนะคะเนี่ย สองร้อยหกสิบมิลลิลิตร นะคะ มาเจาะรูตรงฝาขวด แล้วเราก็ค่อยๆรดไป นะคะ ค่อยๆรดตรงช่องว่างระหว่างต้นเนี่ย ถ้าปลูกแบบนี้รับรองค่ะได้กิน จะเป็นวิธีการปลูกผักกาดขาวฤดูร้อนนะคะ นี่ อีกไม่นานนะคะ ก็จะได้กินทั้งสามกระถางเลย กระถางนี้จะได้กินก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะมาอัปเดตแล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆนะคะ เนี่ย จะเป็นการปลูกผักกาดขาวฤดูร้อนค่ะ วิธีการบำรุงผักกาดขาวเบาให้เจริญเติบโตได้เต็มที่แบบก้าวกระโดดนะคะ ก็ราดรดด้วยน้ำหมักปลาทะเลค่ะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตร รดทุกๆ เจ็ด วันนะคะ แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทุกๆ สอง วัน อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ห้า ลิตรเช่นกันค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้จะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินนะคะ แล้วก็ทำให้ลำต้นของผักกาดขาวเบาแข็งแรง แล้วก็โตเร็วเป็น สาม เท่า ถ้าหากมีหนอนแมลงรบกวนหรือเพลี้ยรบกวนเนี้ยก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ ช่วงที่ฉีดพ่นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเนี่ยเราก็ เทไอ้จุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปด้วยเพื่อป้องกันเชื้อรานะคะ อัตราส่วนการใช้น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชเนี่ย สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำ ห้า ลิตร แล้วก็ใส่จุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปด้วยเลยค่ะ หนึ่งช้อนกาแฟต่อน้ำ ห้า ลิตร ใส่ผสมกันไปเลย เราก็ฉีดพ่นป้องกันศัตรูพืช จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ป้องกันเชื้อรานะคะ ฉีดพ่นไปพร้อมๆกันเลยจะได้ประหยัดเวลาค่ะ เราก็ฉีดพ่นทั้งสวนเลยนะคะ
ผักกาดขาวเบานะคะ ข้อควรระวังก็คือ เวลาฝนตกนี้ต้องยกกระถางเข้าร่มนะคะ เพราะว่าผักกาดขาวเบานี้จะไม่ชอบฝนค่ะ ถ้าโดนฝนนี้ใบจะช้ำนะคะ แล้วก็จะเฉาตาย และผักกาดขาวเบาก็ชอบแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ ช่วงฤดูร้อนนะคะ ถ้าไม่ให้กระถางโดนแดดตลอดทั้งวันก็ให้โดนแดดสักครึ่งวันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยฝนตกก็ต้องยกกระถางเข้าร่มนะคะ แล้วถ้าฝนหยุดตกเราค่อยยกกระถางออกมาใหม่ ผักกาดขาวเบาชอบให้รดน้ำเยอะๆนะคะ รดน้ำชุ่มๆ รดวันละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็วมีธาตุอาหารครบถ้วน แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เร่งโตลำต้นแข็งแรง แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วยช่วยฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็ป้องกันเชื้อรา น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะกำจัดศัตรูพืชป้องกันจะ กำจัดก็จะกำจัดไม่ค่อยได้หรอกค่ะ เพราะว่าก็เป็น ก็ไม่ใช่สารเคมีนะคะ เราก็ใช้ฉีดแบบป้องกันค่ะ ทองหยอดเบาๆลูกเบาๆ เราใช้ฉีดแบบป้องกันนะคะ ใช้ฉีดทั้งสวนเลย ฉีดพ่นทั้งสวนเลย นอกจากนี้ก็ยังมีต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน แล้วก็ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณนี้ก็ปลูกได้นะคะ ปลูกในกระถาง ปลูกในกระถาง ปลูกครั้งเดียวเก็บกินตลอดชีวิตเลยค่ะ หน่อกุ้ยช่ายโบราณ แล้วก็ทนแดดทนฝนได้นะคะ ชอบแดดจัดนะคะ หน่อกุ้ยช่ายโบราณ แล้วก็ยังมีเมล็ดผักต่างๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ ชนิดนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ